ยัส สามสิบเก้า Gripen แนวทางเป็นแบบนั้น นั่นคือที่มาของ Gripen กับประเทศแอฟริกาใต้ Gripen หนึ่งที่นั่ง สิบเจ็ด ลำ Gripen สองที่นั่งเอาไว้ฝึกบิน เก้า ลำ มีคนอยากรู้ว่า Gripen ของประเทศแอฟริกาใต้ใช้อาวุธอะไร เมื่อถูกคว่ำบาตรแบบนั้น สหรัฐก็คงไม่ขาย เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ให้อยู่แล้ว ประเทศแอฟริกาใต้ใช้ขีปนาวุธของอังกฤษก็คือ R Darter เป็น บี วี อาร์ หรือว่าขีปนาวุธนอกสายตา ระยะประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร นำวิถีด้วยเรดาร์ซึ่งมันจะด้อยกว่าแสวงความร้อนในระยะใกล้ มีแค่นั้นจริงๆ เอามาใช้งานกับ Gripen สวีเดนซาบไม่ใช่ผู้ผลิตขีปนาวุธ ขายเครื่องบินอย่างเดียว จะมาซื้อ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ แล้วก็เอาไปให้ประเทศแอฟริกาใต้ ทำแบบนั้นไม่ได้ กรณีของไทย เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ซี มีอยู่ ห้าสิบ ลูก เอาไว้ใช้กับ เอฟ สิบหก มาตั้งแต่ทีแรก มีอยู่แค่นั้น และ Gripen แบ่งไปใช้น่าจะเป็นแบบนั้น สหรัฐไม่